แต่ว่าเรื่องแรกฮะคุณผู้ชมฮะเนื่องจากว่าอาจจะมีเรื่องไทยกัมพูชาต่างๆเราอาจจะไม่ได้ค่อยนำเสนอข่าวแต่ถามว่าบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางซึ่งท่านเป็นรองผู้อำนวยการศูนย์ทำนุบำรุงพุทธศาสนาของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางจริงเขามีเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะคุณผู้ชมฮะเพราะเขาบอกว่าตอนแรกเป็นศูนย์ปราบปรามนี่คนบอกว่ามันฟังแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปรากฏคุณผู้ชมฮะวันนี้มีปฏิบัติการของสอบสวนกลางฮะคุณผู้ชมฮะนี่เลยฮะตามบิ๊กเต่าไปเลยฮะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับวันนี้มีการนำกำลังนะครับไปเปิดปฏิบัติการกวาดลานวัดตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายกว่าสองร้อยจุดนะครับเพื่อจับกุมผู้ต้องหาคดีต่างๆฮะซึ่งเป็นพระแล้วแฝงตัวบวชเข้ามาในพุทธศาสนาตามวัดต่างๆฮะคุณผู้ชมรู้ไหมฮะวันนี้ปฏิบัติการเพียงวันเดียวมีข้อหาอะไรบ้างที่คนมาบวชแล้วยังมีคดี
ค่ะ
ยักยอกทรัพย์ฟอกเงินเมาแล้วขับหรือว่าเรื่องของขบวนการยาเสพติดรวมไปถึงองค์กรอาชญากรข้ามชาติด้วยนะฮะที่หลบหนีคดีต่างๆแล้วมาบวชฮะอาศัยผ้าเหลืองเนี่ยนะฮะแล้วแฝงตัวตามวัดต่างๆทั่วประเทศคุณผู้ชมรู้ไหมฮะวันนี้ตำรวจต้องพาไปจับสึกโอ้โห ถ้านับรวมทั้งหมดเขาบอกในข้อหาเหล่านี้ทั้งหมดเลยนะนะหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดรายฮะคุณผู้ชมฮะแบ่งเป็นผู้ต้องหาที่ยังมีสถานะเป็นพระหนึ่งร้อยห้าสิบสี่รายและในจำนวนนี้ครับมีพระตำแหน่งสูงสุดเป็นถึงระดับเจ้าอาวาสส่วนผู้ต้องหาที่เคยเป็นพระแต่สึกไปแล้วในจำนวนนี้มีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดรายด้วยกันครับผม
ซึ่งจากปฏิบัติการครั้งนี้นะคะจับกุมตัวผู้ต้องหาคนสำคัญเลยก็คือนายสุรัตน์ค่ะอายุ สี่สิบห้า ปี หรือว่าพระสุรัตน์นั่นเองพระลูกวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีนะคะซึ่งก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีร่วมกันมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเพื่อฟอกเงินเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะโดยจับกุมตัวขณะที่กำลังบิณฑบาตอยู่เลยก่อนจะพาไปลาสิกขาแล้วก็คุมตัวมาที่สอบสวนกลางนะคะโดยนายสุรัตน์เนี่ยเดิมทีเป็นบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนหรือเอาง่ายๆคือเป็นกลุ่มคนชาติพันธุ์ทางภาคเหนือนั่นเองก่อนจะมาบวชเป็นพระที่วัดแห่งนี้นานกว่าสิบปีแล้วนะคะส่วนสาเหตุที่ตรวจสอบเนี่ยเนื่องจากพบว่ามีบัญชีธนาคารของนายสุรัตน์เนี่ยแหละถูกนำไปใช้รับโอนเงินค่ายาเสพติดค่ะซึ่งผู้สื่อข่าวพยายามถามนะคะว่ามีส่วนรู้เห็นหรือไม่นายสุรัตน์ตอบเลยค่ะว่าไม่รู้ก่อนจะอ้างว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนมาทำบุญนะคะแล้วก็มาขอยืมบัญชีไปใช้ซึ่งตนเนี่ยไม่ทราบว่าจะนำไปใช้ทำอะไรที่ผิดกฎหมายส่วนจะสู้คดีหรือไม่นั้นนายสุรัตน์ไม่ได้ตอบแต่ว่าพยักหน้านะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ไม่รู้
อันนี้ เราจะยอมรับสารภาพไหมคะ เคยมีใครมายืมบัญชีคุณพี่ไหมคะ เครียดไหมคะ
ไม่เกี่ยวกับ
อืมจากกรณีอย่างเงี้ยค่ะ เรามองมองยังไงสำหรับเรื่องเนี้ยค่ะ
ต้องที่สุด
อืม เราพร้อมจะต่อสู้คดีไหมคะ
นี่แค่ตัวอย่างฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าวันนี้พลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรงนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เปิดเผยว่าขณะนี้โอ้วันนี้ท่านพลตำรวจเอก ไกรบุญท่านก็ใช้คำแรงฮะพวกที่ยังอาศัยผ้าเหลืองฮะแล้วมีการหลบหนีออกนอกประเทศไม่ว่าจะหนีไปประเทศไหนกฎหมายการฟอกเงินก็สามารถตามไปดำเนินการทั้งหมดนะครับดังนั้นจะหนีไปไหนก็สามารถนำตัวมาดำเนินคดีได้นะครับส่วนความผิดที่จับกุมเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นกรณีที่กระทำความผิดกับยาเสพติดแล้วหลบหนีมาบวชนะครับส่วนจะมีพระชั้นผู้ใหญ่หรือไม่เพราะก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหมกรณีสีกากอบสีกาเกณฑ์ก็พาพระศึกกันไปโอ้โหไม่รู้จะกี่วัดต่อกี่วัดนะฮะตั้งแต่ระดับเจ้าคณะจังหวัดนะฮะแล้วไปจนถึงเจ้าวาดวัดดังๆทั้งนั้นทางพลตำรวจเอกไกรบุญยืนยันเลยบอกว่าถ้าหากว่ามีการกระทำความผิดก็จะดำเนินการทั้งหมดนอกจากนี้ก็ได้มีการทำข้อตกลงร่วมกับสำนักพุทธแล้วนะฮะว่าถ้าหากมีพระสงฆ์ในหนึ่งจังหวัดทำผิดเกินสามรูปจะมีการย้ายผู้อำนวยการสำนักพุทธในจังหวัดนั้นนะฮะเอออันนี้น่าสนใจเพราะที่ผ่านมาคนมองว่าสำนักพุทธนิ่งเฉยสำนักพุทธเป็นเสือกระดาษสำนักพุทธสูเอียรู้เห็นเป็นใจกับพระด้วยเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งพลตำรวจเอกไกรบุญบอกว่าเป็นการใช้มาตรการเดียวกับตำรวจส่วนจะมีการเชือดไก่ให้ลิงดูหรือไม่พลตำรวจเอกไกรบุญบอกว่ายืนยันว่าปฏิบัติการครั้งนี้จะทำให้พุทธศาสนิกชนที่เข้าไปกราบไหว้พิจารณาในการถวายเงินและทำบุญต่างๆได้อย่างแบบสนิทใจมากขึ้นนะครับผม
ค่ะขณะที่นักข่าวนะคะก็มีการสอบถามคุณบุญเชิดกิติธรางกูลด้วยนะคะรองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติว่าทำไมวันนี้เนี่ยถึงเปิดเผยข้อมูลคุณบุญเชิดก็บอกเลยค่ะว่าหากเป็นข้อมูลที่มีความผิดทางบ้านเมืองก็จะนำมาให้ตำรวจเนี่ยดำเนินการได้แต่คราวนี้เนี่ยบางเรื่องมันเป็นความผิดทางวินัยก็ต้องเดินเอ่อดำเนินการตามวินัยนะคะแล้วก็เพื่อนำข้อมูลมารวบรวมให้เป็นเอกภาพมากขึ้นส่วนที่ก่อนหน้านี้ทางสำนักพุทธเนี่ยถูกคอรหาว่าไม่ให้ความร่วมมือปกปิดข้อมูลแสดงว่าครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการเริ่มต้นให้ความร่วมมืออย่างต่อเนื่องหรือไม่นะคะทางคุณบุญเชิดเนี่ยก็บอกเลยว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับหลังจากนี้หากตำรวจต้องการข้อมูลอะไรก็จะส่งให้หมดเลยค่ะ
อ่ะก็เดี๋ยวต้องติดตามนะครับเพราะที่ผ่านมาสำนักพุทธก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากนะฮะตั้งแต่เกิดกรณีสีกาก๊อปสีกาเกณฑ์ว่าที่ผ่านมานั้นเรื่องส่งไปมันถูกปัดตกหมดเรื่องส่งไปนั้นมันไปไม่ถึงไหนแล้วถึงขั้นมีเรื่องของการหัวการสูเอียกันเกิดขึ้นกับสำนักพุทธกับพระจนกระทั่งสอบสวนกลางถึงต้องมีการตั้งหน่วยงานนี้ขึ้นมาฮะศูนย์ทำนุบำรุงพุทธศาสนาหรือที่เราเรียกกันแบบภาษาชาวบ้านก็คือการปราบปรามพระนั่นแหละฮะคุณผู้ชม